ผู้บัญชาการ ตัวเขาได้รู้สึกตัวขึ้นมาที่สวนด้านนอกอาคาร ตัวเขาได้ยินเสียงของไวโอลิน มันมาจากเฮนเรียตต้าที่กำลังเล่นเครื่องดนตรีอยู่คนเดียว ภายในสวนแห่งนี้ ถ้าจะให้พูดจริงๆ การเล่นของเธอก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเป็นพิเศษ ดอหลายคนที่กิฟฟิกเล่นได้ดีกว่านี้มากเลย แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้ตัวเขารู้สึกประหลาดใจจริงๆ ไม่ใช่เทคนิค หรือน้ำเสียงของเธอ แต่เป็นรูปร่างที่ไร้เดียงสา กับการใช้สมาธิอย่างเต็มที่ของเธอ นั่นเป็นสิ่งที่ดี ตัวเขาได้ส่งเสียงเรียกออกไปทำให้เสียงเพลงนั้นหยุดลง เด็กสาวได้หันหลังกลับมา วางไวโอลินของเธอลง แล้ววิ่งมาหาตัวเขา เธอดีใจที่ตัวเขากลับมาอย่างปลอดภัย ผู้บัญชาการได้กล่าวขอโทษที่ไม่ได้พาเธอไปด้วย แต่เฮนเรียตต้าเธอไม่ได้ว่าอะไร หรือกล่าวโทษอะไรออกมา ผู้บัญชาการจึงบอกว่า ตัวเขากลับมาจากวีต้า และได้พาตัวริโก้กลับมาด้วย เฮนเรียตต้าที่เห็นตัวริโก้จึงได้เข้าไปหาเธอ ทั้งสองคนได้พูดคุยกัน ริโก้ได้ถามหาชองผู้ดูแลของตนเอง เพราะเธอรู้สึกว่าเหมือนเห็นตัวเขาแวบๆ แต่เฮนเรียตต้าบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ ริโก้จึงเล่าถึงความฝันของเธอให้เฮนเรียตต้าฟัง แถมยังบอกว่ามันคือฝันที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอ เฮนเรียตต้าที่ได้ฟังแบบนั้น จึงมองมาที่ผู้ดูแลของตนเอง ที่กำลังยิ้มออกมา ตัวเขาได้ผายมือตอบบอกให้เธอไปสนุกกับเพื่อนๆของเธอ เธอพยักหน้าอย่างมีความสุข จากนั้นได้จูงมือริโก้เข้าไปในสวน ผู้บัญชาการคิดว่าริโก้คงเป็นเพื่อนคนสำคัญของเธอสินะ บางครั้งตัวเขาก็อิจฉาเหล่าเด็กๆ ที่มีมิตรภาพอันแสนบริสุทธิ์ ส่วนมิตรภาพที่กูเจอมีแต่พวกเหลี่ยม ผู้บัญชาการได้ล้วงมือของตนเองเข้าไปในกระเป๋า และมองไปรอบๆ จากประสบการณ์ครั้งก่อน ตัวเขาคิดว่าเนื่องจากริโก้กลับมาแล้ว SPAS 12 ก็ควรจะกลับมาที่สวนแห่งนี้ด้วยเช่นกัน ตัวเขาได้เดินเล่นไปเรื่อยๆ และอย่างที่คาดเดาเอาไว้ ตัวเขาเห็นคาโน่กำลังจิ้ม SPAS 12 ที่ได้นอนอยู่ กองอยู่ใต้ต้นไม้สูง ตัวเธอได้ลุกขึ้นมาอย่างกระทันหัน ดูเหมือนว่าระบบข่าวประสาทของเธอจะกลับมาเป็นปกติแล้ว การจำลองพื้นที่เสมือนจริง ใช้ความสามารถในการคำนวณของเธอไปเกือบหมด แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายใดๆ กับภายในระบบประสาทของเธอ คาโน่ได้พาตัวของ SPAS 12 ไปที่โต๊ะที่วางขนมอยู่ แล้วปล่อยให้ผู้บัญชาการอยู่คนเดียว ตัวเขารู้สึกสบายใจขึ้นมาเล็กน้อย ที่ดอครึ่งหนึ่งของตนเองที่จากไปที่หายไปได้กลับคืนมาแล้ว ตัวเขายังคงหาคำตอบที่ว่า ใครกันเป็นคนสร้างโลกใบนี้ขึ้นมา รวมถึงเหตุผลที่ตัวเขาสร้างขึ้นมาด้วย และทำไมต้องขังเหล่าดอของพวกเราเอาไว้ สถานการณ์ที่แปลกประหลาดเหล่านี้ รวมถึงคำพูดของซาบรีนา ที่กวนใจตัวเขาอยู่ นั่นก็คือเรื่องของเด็กสาวคนหนึ่งที่มาหาตัวของซาบีนาและมอบพลังให้เธอเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกของเธอ นั่นหมายความว่าอะไรกันแน่ ผู้หญิงคนนั้นคือผู้อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์นี้งั้นเหรอ ในตอนนี้ท้องฟ้าได้เริ่มสดใสขึ้นมา และรุ่งอรุณก็ได้มาถึงอีกครั้ง คาโน่ได้เก็บเค้กชิ้นหนึ่ง จาก SPAS 12 มาแบ่งให้ผู้บัญชาการกินเป็นอาหารเช้า ตัวเราได้กินเค้กสตรอเบอรี่พลางดูเหล่าไซบอร์กพูดคุยกันเรื่องประสบการณ์ ของพวกเขาที่โต๊ะอาหาร ถึงแม้ว่าจะอยู่ที่สวนมานานมากแล้ว แต่ตัวเราก็ไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเลย แม้แต่นิดเดียว สายลมอ่อนๆ และแสงแดดนั้นสดชื่นมาก การมีเหล่าสาวๆลายล้อม มันช่างเป็นฉากที่น่าประทับใจจริงๆ <coughs> คุก <coughs> ผสานกับกลิ่นหอมของ หญ้าสดใหม่ โอ้ ทำให้ตัวเรารู้สึกได้ทันทีเลยว่า การอยู่ที่นี่ตลอดไปก็ไม่เลวนะ ดีเหมือนกัน เฮ้ยรู้แล้วว่าทำไมนิเกต้าถึงเห็นผู้บัญชาการเป็น ผู้ร่วมอุดมคติของเธอ เฮ้ยก่อนนะ ที่นี่มีแต่โลลิทั้งนั้น ไม่นับไอ้ดอสองคนนั้น แต่ตัวเขาก็ต้องตบหน้าตนเอง เพื่อไล่ความคิดไร้สาระให้ออกไปโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วเดินไปนั่งลงที่ม้านั่งอีกครั้ง หลังจากนั้นตัวเราก็ได้คุยกับคาริน เรื่องการตามหาดอคนอื่นๆที่ยังเหลืออยู่ แต่ในระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่ เฮนเรตต้าได้แอบย่องเข้ามา แบบเงียบๆ เธอสงสัยว่าตัวเรากำลังคุยอยู่กับใคร ผู้บัญชาการจึงได้ปฏิเสธ และพยายามบ่ายเบี่ยงว่าไม่มีอะไร ตัวเราถามกับเธอว่า มีธุระอะไรหรือเปล่า แต่เฮเรต้าก็บอกว่า เธอแค่อยากจะมาใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับตัวเราเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ พวกเราทั้งคู่ได้สนทนากันเล็กน้อย เธอได้กล่าวขอบคุณตัวเราที่ช่วยเหลือลิโก้ออกมาจากวีต้า เพราะสำหรับเธอแล้วลิโก้เป็นเพื่อนคนสำคัญมากๆ จากที่เธอได้กล่าวมา ผู้ดูแลของพวกเราทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน เธอเลยมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันบ่อยครั้ง ทำให้มีสายสัมพันธ์อันดี เหมือนกับพี่น้องกับลิโก้ หลังจากพูดคุยกันได้พักหนึ่ง ผู้บัญชาการจึงได้ถามเธอว่า รู้อะไรเกี่ยวกับคนปริศนาที่ปรากฏตัวออกมาในวีต้าของริโก้ไหม แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่รู้เช่นกัน เฮนเรตต้าจึงเสนอให้กับพวกเราไปวีต้าต่อไป เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม ในตอนนี้เหลือแค่วีต้าของคาเอตกับทิเอราเท่านั้น ทั้งสองคนนั้นเป็นคนที่สุดยอดมากๆทั้งคู่ ตัวเธอจึงอยากเจอกับพวกเขาทั้งสองคนเร็วๆ และยังเสนออีกด้วยว่าให้พวกเราแอบไปกันสองคน โดยที่ไม่บอกกับคนอื่นๆ ผู้บัญชาการถามกับเธอว่า ทั้งสองคนนั้น อยู่ที่นี่มานานแค่ไหนกันแล้วเฮนเรียตต้าบอกว่าน่าจะประมาณ 170,000 ชั่วโมงได้ละมั้งแต่เธอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันนานขนาดนั้นจริงไหมผู้บัญชาการที่รู้แบบนั้นจึงบอกว่าเพื่อเธอแล้วตัวเขาจะพยายามเพื่อพาพวกเขาให้กลับมาที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ และแล้วในตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนกำลังเดินทางไปที่วีต้าของที่เอรา เฮนเรียตต้าได้ถามกับตัวเราว่าอยากจะฟังเรื่องราวของที่เอราไหมผู้บัญชาการจึงบอกว่า ช่วงนี้ความทรงจำของตัวเราก็ค่อนข้างที่จะเบอร์นิดหน่อยให้เธอเล่าเรื่องราวของที่เอราให้ฟังหน่อย จากคำบอกเล่าของเฮนเรียตต้า ที่เอรา เป็นไซบอร์กที่เก่งกาจที่สุดของรุ่นที่ 1ตัวเธอนั้นเคยเผชิญหน้ากับนักฆ่าที่แข็งแกร่งที่สุดของกลุ่มไฟรีพับบิกสมญานามของเขาก็คือพินอคคิโอ จนได้รับชัยชนะมา ใช่อนิเมะแม่งก็จะตัดจบตอนตรงนี้แหละ สู้กับพินอคคิโอปุ๊บจบเลยถ้าอยากดูก็ไปหาเอาก็แล้วกันน่าจะต้องธรรมชาติบำบัดแหละไม่น่าจะมีลิขสิทธิ์หรือมีวะไม่รู้ จากข้อมูลต่างๆที่ได้รับมาตัวเราจะคิดว่าเหตุการณ์ต่อไปที่ต้องเผชิญหน้าต่อจากนี้น่าจะเป็นเหตุการณ์การไล่ล่าตัวพินอคคิโออย่างแน่นอนจากประสบการณ์ที่ผ่านๆมาตัวเราคิดว่าแค่ทำตามเรื่องราวให้จบๆให้จบลงด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องราบรื่นอย่างแน่นอน แต่จู่ๆในตอนที่ตัวเราไม่ได้ตั้งตัวพอรู้สึกตัวอีกทีก็ได้มาโผล่อยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่มีจอมอนิเตอร์ อยู่ตรงหน้าและเด็กสาวคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างๆตัวเราคิดว่าเธอคนนี้คงจะเป็นไซบอร์กของวีต้านี้อย่างไม่ต้องสงสัยจากข้อมูลของเฮนเรียตต้าจึงทำให้ทราบว่าตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องราวในตอนที่เจอกับพินอคคิโอครั้งแรก และมันจะหนีไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างดูปกติตัวเราคิดว่าดอที่อยู่ที่นี่น่าจะเป็นเซโนและเธออาจจะไปแสดงแทนบทบาทของพินอคคิโออย่างแน่นอน ในบทดั้งเดิมแล้วที่เอราจะไปเจอเข้ากับพินอคคิโอในห้องใต้ดินแต่เธอกลับประมาทจนทำให้พ่ายแพ้หากเซโนแทนที่พินอคคิโอจริงๆตัวเราไม่คิดว่าเธอจะสามารถเอาชนะที่เอราในการต่อสู้ระยะประชิดได้และอาจจะดีที่สุดถ้าตัวเราสามารถเข้าถึงตัวของเซโนก่อนได้ผู้บัญชาการจึงอาสาเข้าไปในห้องใต้ดินและให้ทีเอราคอยคุ้มกันอยู่ด้านนอกซึ่งแน่นอนว่าเธอไม่เห็นด้วยเพราะมันอันตรายเกินไปการให้ไซบอร์กอย่างเธอไปอยู่แนวหน้าคือตัวเลือกที่ดีที่สุดและปลอดภัยมากเท่าที่จะเป็นไปได้ถึงในตอนแรกเธอจะไม่ยอม แต่ตัวเราก็ได้เกลี้ยกล่อมเธอจนเธอยอมในท้ายที่สุดก่อนจะไปผู้บัญชาการได้บอกให้ทีเอราระวังตัวด้วยเธอจึงบอกกลับมาว่าเธอนั้นไม่เคยพลาด ทริเอล่าเธอได้ปีนขึ้นไปบนหลังคาในขณะที่ผู้บัญชาการชักปืนขึ้นมาแล้วเดินไปที่ห้องใต้ดินเรื่องราวดำเนินต่อไปเหมือนบทดั้งเดิมซะส่วนใหญ่ แต่มีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นมาจากเหล่าดอของพวกเราที่เข้ามาปะปนกับเรื่องราวแม้ว่าตัวเราต้องการที่จะพาเซโน่กลับออกไปจากสถานที่แห่งนี้ในทันทีแต่ก็ต้องปฏิบัติตามกฎซึ่งหมายความว่าตัวเราอาจจะต้องต่อสู้กับเธอในฐานะของพินอคกิโอในตอนที่พวกเราเจอกันก็เป็นได้ถึงอย่างนั้นตัวเราก็มั่นใจว่าจะสามารถรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างที่วีต้าส่งมาหาได้ และตัวเราอาจจะมีโอกาสได้ต้องต่อสู้กับดอนแบบ1ต่อ1ในความลึกระดับ2ตัวเรากดตัวแนบกับกำแพงบ้านและเห็นว่าที่เอราเพิ่งจะโยนตัวเองขึ้นไปบนหลังคาได้สำเร็จ เธอส่งสัญญาณผ่านวิทยุว่าพร้อมแล้ว ตัวเราขอให้เธอรอสักครู่ตัวเราคิดว่าถ้าตัวเองพูดคุยให้เซโนยอมแพ้ได้ ที่เอราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกระโดดเข้ามาสู่สนามรบแต่ในทันทีที่ผู้บัญชาการบุกเข้าไป ในห้องใต้ดินกลับว่างเปล่าจากนั้นไม่นานก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นพร้อมกันกับเสียงร้องของที่เอรามันได้ดังออกมาจากวิทยุสื่อสารเธอถูกพินอคกิโอซุ่มโจมตีที่เอราเธอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายตัวเราที่เป็นห่วงเธอ จึงตอบกลับไปว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าตัวเราที่เป็นห่วงตัวเธอจึงบอกว่าจะกลับไปหาตัวเธอ แต่เธอบอกว่าอย่าเข้ามาเพราะตรงนี้มันอันตรายเธอบอกว่า วิถีกระสุนน่าจะอยู่ภายในบ้านที่ตัวเราบุกเข้ามาเธอเสนอใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อเพื่อสังเกตวิถีของกระสุนเพื่อหาตำแหน่งของเป้าหมายแต่ตัวเราห้ามเอาไว้ และบอกให้เธอไปหาที่ซ่อนตัวเราจะไปจัดการกับมือปืนเองแต่เธอปฏิเสธพวกเขาทั้งคู่จึงตกลงว่าจะร่วมมือกัน ผู้บัญชาการตัวเขาได้ถีบประตูชั้นล่างให้เปิดออก แล้ววิ่งไปทางที่ทีเอร่าชี้นำทางไปในเวลาเดียวกัน ทีเอร่า เหลือบมองขาของตนเองที่ได้รับบาดเจ็บเธอพลิกตัวแล้วเตรียมยิงไปที่หน้าต่าง เธอเชื่อว่าพินอคคิโอกำลังเล็งปืนมาผ่านหน้าต่างบานนั้นหากพินอคคิโอยังคงล็อกเป้ามาที่เธออยู่แล้วก็ ตัวเธอจึงได้จับเวลาการเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังจากนั้นจึงได้โผล่หัวขึ้นมาเพียงแค่เสี้ยววินาทีเพื่อประเมินตำแหน่งของพินอคคิโอแต่ในจังหวะนั้นเองกระสุนปืนได้พุ่งเข้ามา เฉียดผ่านบริเวณศีรษะของเธอไป ในขณะที่เธอกำลังก้มตัวลงที่เอร่าเธอคลานไปบนพื้นอย่างช้าๆในตอนนี้เธอได้ตำแหน่งของเป้าหมายแล้วในตอนนี้สิ่งที่เธอจำเป็นที่จะต้องทำก็คือการยิงตอบโต้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเป้าหมายการที่จะยิงเป้าหมายด้วยปืนพกจากระยะไกลแบบนี้เป็นไปไม่ได้เลยแต่สิ่งที่เธอต้องทำก็คือการเบี่ยงเบนความสนใจของพินอคกิโอให้ได้เพียงพอที่จะเปิดช่องให้ผู้ดูแลของเธอเข้าถึงเป้าหมาย ทีเอร่าได้แจ้งตำแหน่งล่าสุดของเป้าหมายให้ผู้ดูแลของเธอทราบพร้อมบอกให้ตัวเขาระวังตัวด้วยส่วนตัวเธอจะดึงดูดความสนใจของเป้าหมายให้นานที่สุดเพื่อที่ให้ตัวเราสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ทีเอร่าเธอได้สูดหายใจเข้าลึกๆจากนั้นจึงได้กระโดดขึ้นมาจากจุดซ่อนตัวแล้วเริ่มยิงไปที่หน้าต่างตรงจุดที่พินอคกิโอซ่อนตัวอยู่ พินอคกิโอได้ตกใจกับการเคลื่อนไหวที่กระทันหันของทีเอร่าแต่มันไม่ได้ตอบโต้กลับมาในทันที เธอเหลือบมองตำแหน่งที่แน่นอนของเป้าหมายที่กำลังก้มตัวลงไป จากนั้นเธอจึงยกปืนขึ้นมาแล้วเปลี่ยนแมกกาซีนจากนั้นก็ได้หันไปที่ทิศทางที่เป้าหมายอยู่ในทันทีจากนั้นเธอได้ยิงกระสุนเข้าไปยังตำแหน่งนั้นเป็นการชี้เป้าให้ผู้ดูแลของตนเองรู้ตำแหน่งของเป้าหมาย แต่ด้วยแรงถีบของการยิงรัวทำให้ปืนที่เธอถืออยู่เกิดพังเสียหาย แต่ด้วยเสียงปืนที่เธอสร้างขึ้นทำให้ผู้บัญชาการรู้ว่าตำแหน่งของมือปืนอยู่ที่ไหนตัวเขาไม่สามารถปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปได้โอกาสที่ทีเอร่ามอบให้ มันจะไม่สูญเปล่าตัวเราได้ผลักประตูให้เปิดออกแล้วกลิ้งตัวเข้าไปในห้องที่ใกล้ที่สุดตึกนี้กำลังถูกศัตรูเฝ้าระวังอยู่จริงๆ โชคดีที่ทีเอร่าดึงดูดความสนใจของพวกมันออกไปจากตัวเราดังนั้นปืนของพวกมันจึงไม่ได้เล็งเป้ามาที่ประตูที่ตัวเราเข้ามาแต่ไม่นานพวกมันก็รู้สึกตัวได้ทันทีว่าตัวเราอยู่ที่นี่แล้วเริ่มลงบันไดมาหาตัวเรา พวกมันอาจจะเป็นผู้ก่อการร้าย แต่ทั้งการเคลื่อนไหวและการรับรู้ เผยให้เห็นว่าพวกมันนั้นไร้ฝีมือ ใช้เวลาไม่นานผู้บัญชาการก็สามารถทำให้พวกมันสองตัวหมดสติลงได้ ก่อนที่พวกมันจะมาเพิ่มสมาชิกของกลุ่มไฟรีพับบิกที่เหลืออยู่ต่างยกอาวุธขึ้นมาตอบโต้แต่ปืนยาวของพวกมันกลับทำให้เสียเปรียบในพื้นที่ที่มีพื้นที่แคบแบบนี้ ผู้บัญชาการจึงสามารถหลบหลีกและหลอกล่อเพื่อที่จะเข้าใกล้พวกมันให้ได้มากที่สุด ในขณะที่พวกมันกำลังบรรจุกระสุนใหม่ แต่มันก็ตระหนักขึ้นมาได้ว่ามันไร้ความหมายจึงพยายามที่จะดึงอาวุธข้างตัวของตัวเองออกมาแต่มันก็สายเกินไปเสียแล้ว ตัวเราสามารถจัดการกับพวกมันลงได้อย่างง่ายดาย เมื่อตัวเราจัดการกับพวกลูกกระจอกลงได้สำเร็จจึงทำการใส่แมกกาซีนใหม่เข้าไปในปืนพกของตนเองแล้วเริ่มทำการค้นหาตัวของพินอคคิโอ เซโนฉันรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ตัวเราพยายามร้องเรียกหาเธอให้เธอรู้ว่าตัวเราอยู่ที่นี่ ผู้บัญชาการได้วิ่งขึ้นบันไดไปยังห้องด้านบนในขณะที่มือปืนที่รู้ตัวกำลังจะกระโดดออกจากทางหน้าต่างและเมื่อตัวเรามาถึงจึงแน่ใจว่าพินอคคิโอ คนนี้ก็คือทีดอลเซโนจริงๆลำกล้องปืนไรเฟิลของเธอยังคงมีควันลอยออกมาจากการยิงเมื่อสักครู่ ทันทีที่พวกเราสบตากัน เธอได้ดึงสลักออก และปล่อยให้กระสุนเปล่าตกลงสู่พื้น เธอจ้องมองมาที่ผู้บัญชาการอย่างงุนงง แต่เธอดูเหมือนจะไม่มีเจตนาที่จะยกอาวุธขึ้นมาต่อสู้เลย ตัวเราจึงยกมือขึ้น และค่อยๆเข้าหาเธอ ตัวเราถามว่าเธอจำตัวเราได้ไหม เซโนบอกว่าจำได้ ผู้บัญชาการจึงได้ดีใจที่รู้แบบนั้น แล้วพูดออกมาว่าเฮ้ยเหลือเพียงแค่ SAT8 พวกเราก็จะหาทางออกไปจากที่นี่ พวกเรามาหาทางออกไปจากที่นี่ด้วยกันเถอะ แต่ในตอนที่กำลังดีใจอยู่ เซโน เธอได้เล็งปืนมาที่ตัวเรา ตัวเราจึงรีบวิ่งไปหาที่กำบังที่ใกล้ที่สุดในทันที กระสุนนัดหนึ่งได้ตกลงมาที่จุดที่ตัวเรายืนอยู่ และเซโนก็ใช้โอกาสนี้กระโดดออกจากหน้าต่างหนีไป ทำให้ผู้บัญชาการคิดว่า ใช่สิ ตอนนี้เธอสวมบทบาทเป็นพินอคคิโอนี่หว่า แม่งเอ้ย ไม่น่าโดนสาวหลอกเลยตู อันนี้มันไม่ได้พูดกูเติม ที่เอล่าที่ได้ยินเสียงปืน เธอจึงได้ติดต่อมา ตัวเราบอกว่าไม่เป็นไร และกำลังไล่ตามเป้าหมายอยู่ แต่เธอได้ห้ามเอาไว้ เพราะกำลังเสริมของศัตรูกำลังบุกเข้ามาทำให้ทั้งสองคนต้องมาสมทบกัน แล้วร่วมมือกันต่อสู้ กับพวกมัน และหลังจากนั้นค่อยไล่ตามเซโนที่หนีไป และทำให้การไล่ตามเซโนที่หนีไปแล้วต้องหยุดเอาไว้ก่อน ภายหลังจากที่พวกเราได้จัดการกับพวกลูกกระจอกไปหมดแล้ว ผู้บัญชาการได้ตัดสินใจที่จะตามหาตัวของเซโนต่อในทันที เพื่อไม่ให้เธอหนีไปได้ ตัวเราจึงบอกลักษณะรูปร่างหน้าตาของเธอให้ที่เอราทราบ พินอคคิโอเป็นเด็กสาวในชุดสีม่วง ในตอนแรกเธอก็ดูแปลกใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้พูดโต้แย้งอะไรออกมา ทั้งสองคนได้ขึ้นรถ ผู้บัญชาการเป็นคนขับรถส่วนที่เอรานั่งอยู่ด้านข้าง คอยสอดส่องเป้าหมาย ในเวลาไม่นาน พวกเขาทั้งคู่ก็พบตัวเซโน เซโนเธอได้คาดเดาอยู่แล้ว ถึงเจตนาของทีเอร่า เซโนที่เห็นแบบนั้น ตัวเธอได้คาดเดาเจตนาของทีเอร่าได้ในทันที ตัวเธอได้หันหลังกลับ แล้วยิงตรงมาที่พวกเรา ตัวเราได้หักรถหลบได้ในทันที แต่กระสุนนั้นไปโดนที่ป้ายจราจรข้างถนน เซโนรีบดีดกระสุนออก แล้วก็บรรจุกระสุนใหม่ แล้วยิงต่อเนื่องมาอีกครั้ง กระสุนนัดนี้ได้พุ่งชนที่ล้อรถด้านซ้าย จนรถเสียสมดุล สูญเสียการควบคุมในทันที จนเริ่มหมุนวนอย่างไร้ทิศทาง พวกเราได้พุ่งชนเข้ากับหัวน้ำดับเพลิงที่ทางเท้า และผู้บัญชาการได้ติดอยู่ ด้านหลังถุงนิรภัย ด้านหลังถุงลมนิรภัยที่ได้พองตัวขึ้นมา แต่แรงกระแทกคงทำให้ถุงลมนิรภัย เกิดการทำงานผิดปกติทำให้มันไม่ยอมยุบตัวลงเลย อย่างที่ควรจะเป็น ตัวเราพยายามที่จะเรียกทีเอร่า แต่เธอไม่ตอบสนองใดๆเลย บนเบาะผู้โดยสาร เธอยังคงถูกถุงลมนิรภัยรัดตัวเอาไว้ และดูเหมือนว่าเธอจะหมดสติไปแล้ว ผู้บัญชาการพยายามผลักถุงลมออกไป อย่างสุดแรง แต่ตัวเขานั้นแรงไม่พอ ผู้บัญชาการที่หมดหนทาง ตัวเขารู้สึกผิดหวังกับตัวเองมาก ที่ทำอะไรผิดพลาดแบบมือใหม่ และกำลังจะถูกดอของตนเองสังหารทิ้ง ถึงแม้ว่าจะเป็นภายในวีต้า มันก็น่าเจ็บใจมากๆเลย แต่ทันใดนั้น เฮนเลต้าที่เฝ้ามองอยู่ ได้ตะโกนเรียกตัวเรา เธอบอกว่าจะพยายามหาทางช่วยเหลือ และจะไม่ยอมให้ใครก็ตาม มาทำร้ายผู้ดูแลของตนเอง ตัวเราพยายามที่จะตะโกนเรียกเธอ แต่เฮเลต้าไม่ตอบ เราจึงเงยหน้ามองไปบริเวณรอบๆ ถนนในตอนนี้เต็มไปด้วยฝูงชนที่กำลังกรีดร้อง ขณะที่ผู้คนกำลังวิ่งไปมาด้วยความหวาดกลัว เสียงของรถไซเรนรถตำรวจกำลังดังออกมาจากที่ไกลๆ ผู้บัญชาการจึงได้ดึงมีดของตัวเขาออกมา และเจาะถุงลมนิรภัยให้มันยุบตัวลง เพื่อให้ตัวเองนั้นมีพื้นที่ในการเคลื่อนไหวมากยิ่งขึ้น ประตูที่นั่งข้างคนขับยังติดขัดอยู่ ตัวเราจึงพยายามใช้ไหล่ของตนเองดันมันออกไป จากการมองผ่านกระจกรถ ตัวเรามองเห็นพินอคคิโอกำลังใกล้เข้ามา พร้อมกับปืนไรเฟิลที่เล็งมาที่ผู้บัญชาการ ผู้บัญชาการพยายามที่จะเรียกสติเซโนอีกครั้ง ถึงภายนอกจะดูเหมือนไม่ได้ผล แต่ปืนไรเฟิลของเซโนที่จ่อมาที่หัวของเรา เธอสามารถที่จะยิงมาได้ทุกเมื่อที่เธอต้องการ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะลังเลอยู่ ผู้บัญชาการจึงได้พยายามเรียกสติเธอต่อไป จนเธอเริ่มสับสนในตัวตนดั้งเดิมของตนเอง กับบทบาทของพินอคคิโอที่เธอกำลังสวมใส่อยู่ และในที่สุดเธอก็เริ่มจดจำตัวเองได้นิดหน่อย ในขณะที่เซโนกำลังลังเลอยู่ ตัวเราได้กระแทกประตูรถอีกครั้ง จากนั้นประตูได้เปิดออก พร้อมกับเสียงดังปั้ง ผู้บัญชาการ ตัวเราได้ล้มลงไปอยู่ที่พื้น เซโนเล็งปืนมาที่ตัวเราอีกครั้ง ด้วยความกังวล ตอนนี้เธอกำลังต่อสู้อยู่กับบทบาทที่ตนเองได้รับอยู่ ภายในหัวของตนเอง จนไม่รู้เลยว่าจะต้องทำยังไงต่อดี แถมดูเหมือนว่ามีใครบางคนพยายามที่จะดึงจิตสำนึกของเธอออกมาจากร่างกาย และในที่สุดตัวเธอก็ทนรับมันไม่ไหวแล้ว จึงได้สะพายปืนและวิ่งหนีไป ผู้บัญชาการจึงได้วิ่งไล่ตามเธอไป ตัวเขาคิดว่าการเปลี่ยนแปลงในความทรงจำของเซโนจะต้องเป็นฝีมือของเฮเลต้าอย่างแน่นอน ตัวเราจึงได้ติดต่อไปหาเธอ แต่ดูเหมือนว่าเฮเลต้าที่ปลายสายดูเหมือนว่าเธอจะอยู่ในอาการที่เหนื่อยล้ามากๆ จนในที่สุดสายก็ถูกตัดไป ดูเหมือนว่าเธออาจจะหมดสติไปแล้วก็เป็นได้ ผู้บัญชาการจึงได้ติดต่อไปหาคาริน เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น คารินเธอได้แจ้งข่าวร้ายให้ตัวเราทราบ ว่ามีคนกำลังเข้าแทรกแซงวีต้าจากภายนอก โดยใช้กำลังเข้าแทรกแซงและเปลี่ยนแปลงสคริปต์ที่ถูกกำหนดเอาไว้ล่วงหน้า หากพินอคคิโอตระหนักว่าเธอไม่ใช่พินอคคิโอ ตรรกะภายในเรื่องราวเหล่านี้จะไม่สอดคล้องกัน และวีต้าอาจจะพังทลายลง แล้วถ้าหากว่ามันพังทลายลง ใครก็ตามที่ติดอยู่ภายในนั้น จะไม่สามารถออกมาได้ ผู้บัญชาการจึงได้ถามว่า พอจะมีวิธีแก้ปัญหาไหม แต่คำตอบที่ได้รับก็คือต้องดำเนินเนื้อเรื่องต่อไป ตามเนื้อเรื่องดั้งเดิมแล้ว หลังจากการพ่ายแพ้ตัวของทีเอล่าได้ไปฝึกฝนกับหน่วยรบพิเศษ และเอาชนะพินอคคิโอได้ในการเผชิญหน้าครั้งถัดไป แต่ตอนนี้พวกเราไม่มีเวลามากพอที่จะทำแบบนั้นอีกแล้ว ตัวเธอจึงได้เสนอข้อเสนอให้ตัวเราหาทางบรรลุเงื่อนไข และทำให้เรื่องราวนี้จบลง โดยที่ไม่ต้องผ่านเรื่องราวทั้งหมด คารินอาจจะสามารถพาตัวเรากลับมาข้างนอกได้ หรือก็คือพวกเราจะต้องกำจัดเซโนที่รับบทพินอคกิโอลงให้จงได้ ถึงผู้บัญชาการจะกังวลว่าการทำแบบนั้นจะส่งผลอะไรกับข่าวประสาทของเธอหรือเปล่า แต่คารินได้บอกว่าที่นี่เป็นโลกเสมือนจริง มันจะไม่ส่งผลกระทบอะไรออกมาหรอก นอกจากว่าเมื่อเธอตื่นขึ้นมา เธออาจจะโกรธผู้บัญชาการเล็กน้อยหรอมั้งนะ ถึงจะยังเตรียมตัวเตรียมใจมาไม่พร้อม แต่ตัวเราก็ต้องจำใจก้าวต่อไปอย่างเส้นทางนี้ เพราะมันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว แต่ถึงตัวเราจะทำเป็นเท่แบบนั้นก็ตาม แต่ตัวของผู้บัญชาการนั้น วิ่งตามเซโน่ไม่ทัน ถึงแม้ว่าจะเป็นโลกเสมือนจริงก็ตาม แต่ดอก็ยังคงเป็นดอถึงตัวเราจะพยายามมากแค่ไหน ก็ไม่เห็นวี่แววเลยว่าจะไล่ตามเธอทัน ตัวเราทำได้เพียงแค่ มองดูร่างของเธอที่ไกลออกไป และเล็กลงไปเรื่อยๆ แต่ทว่าในวินาทีที่สิ้นหวัง แสงแห่งความหวังก็ได้มาถึง ทีเอล่า เธอได้ซิ่งรถมาด้วยความเร็วสูง ตามมาหาตัวเราได้ทันในท้ายที่สุด ตัวเธอได้จอดรถ แล้วบอกให้ตัวเราขึ้นรถมา ทีเอล่าเธอได้เหยียบคันเร่งมิดด้าม เพื่อเร่งความเร็วสูงสุด เพื่อที่จะไล่ตามเซโน แต่เซโนเธอได้ใช้ปืนของตนเอง ยิงมาที่ที่นั่งคนขับทำให้กระจกรถเป็นรูใหญ่ทำให้ตัวรถนั้นเริ่มเซไปเซมา เซโนได้ลดอาวุธของตัวเองลงแล้ววิ่งต่อ ขณะที่รถกำลังเคลื่อนผ่าน ตัวของเซโนไป ในตอนนั้นตัวของชิเอร่าได้กระโดดไปยังเบาะข้างคนขับ และยกปืนขึ้นมา เล็งจากนอกหน้าต่าง ก่อนจะยิงใส่เซโนในระยะเผาขน โดนเข้าแบบเต็มๆ หลังจากจัดการกับเธอได้ ฉากหลังของสถานที่แห่งนี้เริ่มเลือนหายไป และกลายเป็นสีขาว ในตอนที่ผู้บัญชาการได้ยินเสียงปืนเมื่อสักครู่นี้ ตัวเราหวังว่าเซโนจะไม่โกรธตัวเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในครั้งต่อไปเมื่อพวกเราเจอกัน ทิเอร่า เธอได้เลื่อนตัวกลับไปที่เบาะคนขับ และหยุดรถ ตัวเธอได้ร้องขอคำชมเชยจากผู้ดูแลของตนเอง ตัวเราจึงได้กล่าวคำชมเชยออกไป เธอทำได้ดีมาก จากนั้นร่างกายของทิเอร่าก็ค่อยๆหายไปภายใต้แสงสว่างสีขาวที่อยู่ด้านหลัง ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถกล่าวคำอำลากันได้แบบดีๆ อย่างถูกต้อง แต่อย่างน้อยพวกเราก็สามารถจัดการกับที่นี่ได้อย่างปลอดภัย แต่ทันใดนั้นเฮนเรียตต้าที่ดูผิดหวังได้ปรากฏตัวออกมา เธอจ้องมองไปที่ภายใต้อาคารอันมืดมิดอย่างว่างเปล่า แล้วพึมพำกับตัวเองว่า มันเจ็บปวดน้อยกว่าตอนจบดั้งเดิมมากเลย หากตอนจบของฉันสามารถเป็นแบบนี้ได้แล้วล่ะก็ ผู้บัญชาการที่เห็นอาการของเธอไม่ค่อยสู้ดี จึงถามออกมาด้วยความเป็นห่วงว่า เธอเป็นอะไรหรือเปล่า แต่เธอกลับบอกว่าเธอสบายดี ตัวเราจึงได้ถามออกมาว่า ก่อนหน้านี้เธอเป็นคนเปลี่ยนความทรงจำของเซโน่ใช่ไหม เฮนเรียต้าเธอไม่ได้ตอบกลับ เธอเพียงแค่ก้มศีรษะลง แล้วกับว่ากำลังครุ่นคิดอะไรอยู่ หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็ดูเหมือนจะได้ข้อสรุปอะไรบางอย่าง แล้วมองขึ้นมาหาตัวเรา คุณโจเซฟ คุณยังคงตามหาไซบอร์กคนสุดท้ายอยู่ใช่ไหม เธอต้องอยู่ในวีต้าถัดไปแน่เลย พวกเรารีบๆค้นหาต่อไปกันเถอะ ถึงเธอจะกล่าวออกมาแบบนิ่งๆ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะรีบร้อนออกมากๆเลย เวลาใกล้หมดลงแล้ว ฉันจะตอบคำถามของคุณ ตอนที่พวกเราเล่นวีต้าจบ โอเคไหม ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เธอก็ยืนกรานอย่างแน่วแน่ว่าจะไปต่อ จนตัวเราไม่มีทางเลือก และเลือกที่จะมุ่งหน้าไปที่วีต้าต่อไป โดยที่ไม่กลับไปที่สวน บันทึกของผู้ดูแลฮิเชอร์ แสดงให้เห็นถึงตัวของเด็กสาวคนหนึ่งที่กำลังดีใจ ที่ตนเองนั้นทำภารกิจสำเร็จ เธอร้องขอคำชื่นชมจากตัวเขา แต่ตัวเขานั้นไม่อยากที่จะเอ่ยมันออกมา เพราะสุดท้ายแล้ว ตัวเขาไม่เคยเห็นด้วยกับการกระทำขององค์กร ที่เปลี่ยนทำให้เธอกลายมาเป็นอาวุธ สุดท้ายแล้ว เด็กสาวได้กล่าวออกมาว่า ตัวเธอนั้นฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่เธอเรียกว่าแม่ ฉันฝันดีมากเลย ฉันจำได้ว่าฉันเห็นแว่นตาและกลิ่นของน้ำหอม ฉันฝันถึงคุณแม่ คุณแม่ เธอนั้นกอดฉันเอาไว้แน่น